สวัสดีครับครูชื่อนายมนัส วรรณะ อยู่โรงเรียนบ้านนามกุย สอนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับ สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หกนะครับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำสื่อนวัตกรรมนะครับสื่อนี้มีชื่อว่าแบบจำลองการทำงานของหัวใจนะครับสื่อที่เห็นนี้นะครับ จากปัญหาที่ครูได้สอนได้สอนในระดับชั้น ประถมศึกษาปีที่หกนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง นะครับ ระบบต่างๆในร่างกายนะครับเรื่องระบบไหลเวียนโลหิตนะครับครูพบว่านักเรียนไม่เข้าใจกระบวนการทำงานของหัวใจนะครับว่าวงจรในการหล่อเลี้ยงเลือดส่วนต่างๆของร่างกายนะครับนักเรียนยังไม่เข้าใจนะครับครูเลยมีนะครับนวัตกรรมแนวคิดในการทำสื่อชิ้นนี้ขึ้นมานะครับเพื่อให้นักเรียนนะครับเข้าใจกระบวนการทำงานของ หัวใจนะครับว่ามันเริ่มจากตรงไหนไปยังส่วนไหนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้อย่างไรนะครับนี่คือ แนวคิดของครูนะครับมันก็จะตรงกับจุดประสงค์นะครับจุดประสงค์ก็คือหนึ่งนักเรียนสามารถอธิบายโครงสร้างของกระบวนการทำงานของหัวใจได้นะครับสองนักเรียนสามารถระบุหน้าที่นะครับในการทำงานของหัวใจได้นะครับและสามนะครับนักเรียนสามารถตรวจสอบกระบวนการทำงานของระบบ หัวใจได้นะครับนี่คือนะครับจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวครูก็จะมาสาธิตนะครับสื่อนะครับสื่อของครูก็คือแบบจำลองของการทำงานของระบบ หัวใจนะครับอ่ะขั้นตอนแรกก็คือนะครับครูจะมีรูปภาพมาอธิบายก่อนครับนี่คือรูปภาพนะครับ ให้เห็นเหมือนสื่อใช่ไหมครับอ่ะนะครับรูปภาพ ก่อนที่ครูจะอธิบายรูปภาพนี้นะครับครูจะเกริ่นก่อนนะครับว่าหัวใจมีหน้าที่อย่างไรนะครับอ่านะครับหน้าที่ของระบบ หัวใจนะครับก็คือระบบไหลเวียนโลหิตนะครับคือระบบไหลเวียนโลหิตมีหน้าที่นะครับ ในการนำแก๊สออกซิเจนนะครับ ไปนะครับแก๊สออกซิเจนและสารอาหารไป หล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะครับโดย ผ่านกระแสเลือดนะครับโดยผ่านกระแสเลือดอ่านะครับและหัวใจของเรานะครับ จะแบ่งออกด้วยกันเป็นสี่ห้องนะครับสี่ห้องก็คือห้องบน ขวาห้องบนซ้ายห้องล่างขวาและห้องล่างซ้ายอ่านะครับทั้งรูปมาหานะครับ รูปภาพเหมือนที่ครูทำขึ้นมานะครับสาธิตขึ้นมาก็คือฝั่งนี้นะครับฝั่งขวามือครูนะครับก็คือจะเป็นร่างกายของเรานะครับ จะมีเลือดนะครับจะเป็นเลือดดำนะครับเลือดดำนะครับ และฝั่งนี้นะครับฝั่งซ้ายมือครูนะครับจะเป็นปอดนะครับปอดก็คือมีหน้าที่ฟอกอ่านะครับฟอกเลือดดำให้กลายเป็นเลือดแดงอ่านะครับ และตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือ หัวใจบน ขวานะครับฝั่งนี้หัวใจบนซ้ายนะครับหัวใจ บน อ่านะครับหัวใจล่าง ขวานะครับหัวใจล่างซ้ายอ่านะครับนี่คือกระบวนการทำงานคร่าวๆที่ครูจะอ่าสาธิตให้นักเรียนได้ดูนะครับ อ่าครูจะสาธิตให้ดูนะครับเริ่มจากอะไรนะครับการจุดเริ่มต้นนะครับก็คือเริ่มจากนะครับหัวใจ เริ่มจากส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ เลือดดำนะครับเลือดดำจะไหลนะครับจะผ่าน สู่หัวใจก็คือ ห้องนะครับห้องบนขวานะครับห้องบนขวาแบบนี้ครูสาธิตนะครับจะมีเลือดมาห้องบนขวานะครับ เลือดจากเลือดดำเข้าสู่หัวใจก็คือเข้าทางห้องบนขวาและนะครับขึ้นส่งไปยังห้องล่างนะครับห้องล่างขวาห้องล่างขวาก็จะส่งเลือดดำไปยังปอดอ่าไปยังปอดนะครับส่งไปยังปอดนะครับ และปอดก็คือมีหน้าที่ฟอกนะครับฟอกเลือดดำให้กลายเป็นเลือดแดงอ่านะครับพอฟอกเสร็จแล้วนะครับก็ผ่านเข้ามาห้องซ้ายนะครับห้องบน ขวาห้องบนซ้ายนะครับห้องบนซ้ายห้องบนซ้ายก็ส่ง เลือดไปยังห้อง ล่างซ้ายนะครับห้องล่างซ้ายก็จะส่งเลือดอ่านะครับกลับไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะครับแต่การทำงานมันจะ balance กันนะครับมันจะอ่านะครับห้อง ซ้ายห้องขวาส่งห้องซ้ายก็ส่งกลับมานะครับมันจะเกิดความสมดุลกันนะครับส่งไปนะครับ เกิดความสมดุลนะครับจะหล่อเลี้ยงแบบนี้ไป นะครับเรื่อยๆนะครับไปตลอดนะครับจะ วนเวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆนี่คือนะครับกระบวนการทำงานของระบบนะครับหัวใจนะครับวงจรการไหลเวียนเลือดนะครับ นักเรียนก็จะเห็นภาพนะครับนักเรียนก็จะเกิดความเข้าใจ อ่านะครับเพิ่มมากขึ้นนะครับอ่าจากการไปใช้นะครับ ผลที่ได้ก็คือนักเรียนนะครับได้เห็นภาพจริงนะครับในกระบวนการทำงานของหัวใจนะครับสองนะครับนักเรียนเข้าใจกระบวนการทำงานของหัวใจเพิ่มมากขึ้นนะครับและสามนะครับนักเรียนเกิดความสนใจในการเรียนนะครับเพิ่มมากขึ้นนะครับนี่คือผลที่ได้นะครับ ท้ายนี้นะครับครูก็จะฝากนะครับหนึ่งให้นักเรียนนะครับออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอสองนะครับรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ นะครับสาม ไม่ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดต่างๆนะครับสี่พักผ่อนให้เพียงพอนะครับดื่มน้ำให้มากๆห้านะครับลดความเครียดนะครับทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสนะครับเท่านี้นะครับนักเรียนก็จะมีหัวใจที่แข็งแรงนะครับแล้วพบกับครูใหม่นะครับในคลิปต่อไปขอบคุณครับ